มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วกับเด็กน้อยขี้ดื้อ เมืองนางอยากปิดตาเอาปิดเข้าไปปิดเพื่ออะไร อืม อายุ
อืม
เด็กน้อยผู้น่ารัก
เอลวีได้จีรับ
ปิดตาซะเออปิดตา มองเห็นหยังบ่น่ะ มองเห็นหยังบ่ มองเห็นหยังบ่ปิดตาแล้วเอ้ย น่ารักน่ารัก มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้มาเฮ็ดหยัง
หนูพี่ดานอน
อยากนอน อยากนอนก็คือว่านอน
นอนสีตา
นอนปิดตานอนลง นางว่านางอยากนอนพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย
อืม
แสบอีหลีเด็กน้อยคนนี้ แสบอีหลีพี่น้องเอ้ย
หนูวิ่งปีนเดียว
ตื่นแล้ว
ได้ไปกินเขาอาหารเป็นพัน
ขึ้นไปกินข้าวล้างหน้าแปรงฟัน ล้างหน้าแปรงฟันแล้วไป ยิ้มเห็นฟันสวยๆเบิ่งเด้อยิ้มฟันสวยๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อ อืมฟันสวยบ่จ้า
มันไหว
ฟันสวย
มามีหนูพี่แฝงมันดาวเกี่ยวความยาเกี่ยวผ้า เอา
อืม
เด็กมันดัง
จ้า
หนูไป
ผู้ใดแปลงให้
มันไปอีอีแม่ล่ะ
แม่หลาแปลงให้อีหยังคือนอนกิ่งจังซั่น
แม่พาหนูกินหนังหมอน
อยากนอนก็นอนลูก
ค่ะเอาดีออก
ออกไป อากาศข้างนอกเย็นพี่น้อง เย็นพอลุ่มๆนี่ล่ะ
ทำหมอนที่ไหน
นี่น่ะหมอนนี่หมอนนอน
หมอนพี่จอย
จ้ะ
ทำหมอนนี่ไหว ทำใช้จากไหน
ใช่จังสั่นล่ะใส่เลย สิใส่หยังจ้ะ
ให้พี่ตา
ใส่ปิตา ผู้ใดสอน ผู้ใดสอน <laughs> อืมปิดตานอนพี่น้อง จะเฝ้าตื่นเด้อนอนอยู่หั่นล่ะ นอนหลับอยู่หั่นล่ะจ้า ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ตื่นแล้วนะ
คนนอน
บ่มีหมู่เล่นก็มาเล่นกับแม่
นี่หนูพี่สามีบุหรี่นะแม่ผับ
จ้าก็มาเล่นนำแม่ภาพนี่แหละ
หมู ข้าวขานะ นะ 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 ไม่มี
<laughs> นอนหลับแล้ว
เอา
เอ้าลุกขึ้นมาหยังอีก
หา อ่าเนื้อปิตา
หาแนวปิดตาปิดตาให้หยัง
ปิตาทีพี
ปิดตาซื่อๆนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเล็กน้อย ซ้ำนี่ก็หูจักนอนปิดตรงปิดตา เห็นหยังบ่ล่ะ เห็นหยังบ่ เห็นหยังบ่จ้า เห็นหยังบ่
ไว้เดี๋ยวไปตีไปดู อ่า
<laughs> ไอ้เฮ็ดหยังนี่น่ะเจ้าของปิดเองนะ อิติปิโสภควาตัวเนาะ
มาเลย
<laughs>
ข้าปิตาแม่
แม่บ่ปิดแล้ว
หาที่พ่อปิตา
เอาแม่บ่นี่เนาะ
แม่บอกกินข้าวหัวกันเดียวอีก
จ้า
หัวแย่น้องพี่น้องพี่สาวใช่เลย
จ้าน้องพิมพ์ก็ใส่ไรล่ะน้องพิมพ์หัวหน่อย ปิดตาเฮ็ดหยัง
อาหารเราพี่เป็นไข่
เป็นไข้ เอาแนวปิดหัว <laughs> เอาแนวปิดหัวก็บอกว่าอย่าของเป็นไข้พี่น้อง <laughs>
เอ้าน้องขอ
อ่ะหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
กด กดที่สิ ติดตาม
ติดตาม
น้องพิมพ์
น้องพี
ด้วยนะจ๊ะ
ด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย